ส่วนคลัสเตอร์ยาดองมรณะนะคะก็คร่าชีวิตนักดื่มไปแล้วรวม 6 คนค่ะมีรายงานพบผู้ป่วยเพิ่มรายวันเป็น 41 คนล่าสุดก็พบพิกัดเพิ่มอีก 5 ซุ้มเตรียมขยายผลค่ะ ความคืบหน้าคลัสเตอร์ยาดองมรณะนะคะมีรายงานตัวเลขผู้ป่วยขอเข้ารับการรักษาเพิ่มอีก 4 คนทำให้มียอดสะสมเป็น 41 คนในจำนวนนี้เสียชีวิต 6 คนเป็นผู้ป่วยใช้ท่อช่วยหายใจ 16 คนฟอกไต 23 คนที่ยังคงต้องเฝ้าสังเกตอาการผู้ป่วยวิกฤตอย่างต่อเนื่องไม่ให้อาการทรุดส่วนที่อาการดีขึ้นมี 19 คนสำหรับผู้ป่วยปัจจุบันพบว่าเป็นกลุ่มวิกฤตสีแดง 7 คนสีเหลือง 2 คนและสีเขียว 7 คนด้านนายแพทย์ไพโรจน์สุรัตนวณิชรองอธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผยว่าได้รับรายงานพบซุ้มยาดองอันตรายอีก 5 ซุ้มจากเดิม 18 ซุ้มแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยพิกัดได้ต้องรอให้ทางตำรวจนั้นตรวจสอบอย่างแน่ชัดและขยายวงในเรื่องของการตรวจสุขภาพนักดื่มในพื้นที่ด้วย
ขอเช็คนะเพราะว่าการสอบสวนเนี่ยเราได้จากปากคำของคนเจ็บเขาก็ใช้ชื่อเป็นภาษา ซุ้มป้าโน้นลุงนี้กำลังขอเช็คตำแหน่งอีกทีนะครับเหล้าเถื่อนเหล้ายาดองเหล้าขาวเนี่ยต้องหยุดนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเคสเมื่อวานที่มาเนี่ยจากคัดกรองนะเหลืองมาปุ๊บแดงเลยแล้วหนักมากด้วย
มีรายงานข่าวนะคะว่าพบผู้เสียชีวิตในบ้าน1คนที่สงสัยว่าเสียชีวิตจากการดื่มยาดองแต่ว่าต้องรอผลชันสูตรยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตก่อนจึงจะยืนยันข้อมูลส่วนนี้ได้ขณะที่วันนี้เองค่ะตำรวจได้มีการเรียกประชุมเพื่อตั้งคณะทำงานและแบ่งงานลงพื้นที่ไปรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมหนึ่งในนั้นเป็นการค้นหาแหล่งจำหน่ายเมทิลแอลกอฮอล์ที่เชื่อว่า2พี่น้องผู้ต้องหานำไปใช้เป็นสารตั้งต้นผลิตสุราขาวแล้วขายให้เจ๊ปูในการผลิตยาดองล็อตที่ทำให้เกิดปัญหาเชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับโรงงานจำหน่ายสารตั้งต้นในจังหวัดสมุทรปราการนอกจากนี้ก็ยังมีรายงานข่าวยืนยันนะคะว่าจะมีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายใหม่และแจ้งข้อหาเพิ่มหลังพบหลักฐานชัดเจนแล้ว
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ